รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
บริษัทฟงสุยหนึ่งหกแปดร่วมกับ All New Isuzu D-Max พลานุภาพพลิกโลก เครื่องดื่มตาช้าง สวัสดีครับท่านผู้ชมครับขอต้อนรับสู่รายการคู่หูท่องเที่ยว Buddy Trips เปิดรายการแบบสบายๆชิลๆ ผมพาผู้ชมบ้านนะครับมาพักปอดพักกายพักใจกิจกรรมทางน้ำของรีสอร์ทแห่งนี้รับรองว่าท่านผู้ชมทางบ้านเนี่ยมาแล้วได้ชิลเหมือนผมแน่รีสอร์ทที่นี่นะครับท่านผู้ชมบรรยากาศและเงียบสงบเป็นมุม private ที่สบายๆบรรยากาศนั้นเต็มไปด้วยทุ่งหญ้าแล้วก็สายน้ำยิ่งเช้าเช้าหมอกนี่ลงนี่โอ้โหสวยงามมากที่นี่อยู่ที่ไหนและกิจกรรมทางน้ำเป็นอย่างไรคู่ของผมในสัปดาห์นี้มาเที่ยวกับผมในทริปล่องแก่งเช่นเคยผมก็ต้องขอบคุณนี่ครับ Isuzu ได้รับการเอื้อเฟื้ออนุเคราะห์ให้มาเป็น buddy คู่กายคู่ใจของผมผมมั่นใจในคุณภาพของ Isuzu สัปดาห์นี้ติดตามชมในช่วงสวัสดีประเทศไทยรีสอร์ทที่ว่าแห่งนี้บรรยากาศจะเงียบสงบแล้วก็เป็นส่วนตัวขนาดไหนน่าที่จะมาพักผ่อนพักกายพักใจพักปอดหลังจากช่วยช่วงโควิดได้ผ่อนคลายลงไปจางหายไปแล้วนะครับและเราคนไทยก็ต้องช่วยกันตั้งการ์ดนะครับผมติดตามชมในช่วงสวัสดีประเทศไทยพร้อมที่จะแนะนำสถานที่แห่งนี้พบกันในช่วงสวัสดีประเทศไทยครับผม ช่วงสวัสดีประเทศไทยสนับสนุนโดย All New Isuzu D-Max พลานุภาพพลิกโลก เครื่องดื่มตาช้าง ช่วงนี้ช่วงสวัสดีประเทศไทยนะครับสัปดาห์นี้ผมพามาอยู่ที่วรวีนะครับรีสอร์ทแอนด์สปาสถานที่พักแห่งนี้รีสอร์ทแห่งนี้นะครับเป็นบรรยากาศสุดฟินราคานั้นเบาๆกระเป๋ามีทั้งเป็นทั้งครอบครัววรวีรีสอร์ทแอนด์สปาเป็นที่นิยมของนักท่องเที่ยวที่จะเดินทางมาจังหวัดเพชรบุรีนะครับผมถ้าเกิดว่าท่านไหนจะมาพักนะครับโทรมาสำรองจองห้องพักก่อนช่วงวันหยุดยาวๆนั้น ไม่ต้องพูดถึงครับคิวเต็มแน่นอนแล้วมาติดตามชมทางรายการดูซิว่าบรรยากาศของรีสอร์ทแห่งนี้เนี่ยจะสุดฟินสุดโค้ยขนาดไหนเดี๋ยวไปรับชมก่อน เป็นไงบ้างครับท่านผู้ชมฮะบรรยากาศของวรวีร์ รีสอร์ท แอนด์ สปา มีบรรยากาศสามารถที่จะมาเซลฟี่นะครับพร้อมกับ คู่รักหรือไม่ก็พร้อมกับครอบครัวบรรยากาศที่นี่นั้น private ส่วนตัวส่วนตัวหาที่ไหนยากมากนะครับในอำเภอแก่งกระจานบรรยากาศนั้นนะครับโอบล้อมไปด้วยภูเขาและสายน้ำช่วงสวัสดีประเทศไทยนะผมได้มาปิดช่วงที่ร้านกาแฟนะในวรวีร์ รีสอร์ท แอนด์ สปานะไว้รองรับนะลูกค้าทุกท่านนะยามเช้าจิบกาแฟพบกันในช่วงท่องเที่ยวทั่วไทยติดตามชมดูว่ากิจกรรมมันๆวันนี้เนี่ยมันแน่นอนนะผมมีคู่มาด้วยนะครับเป็นคู่น้องๆแม่น่ารักเหลือเกินนะติดตามชมฮะในช่วงท่องเที่ยวทั่วไทยนะครับสัปดาห์นี้เป็นร่องแก่งแต่เป็นอีกเส้นทางหนึ่งนะครับผมพักสักครู่ครับ ช่วงท่องเที่ยวทั่วไทยสนับสนุนโดย All New Isuzu D-Max พลานุภาพพลิกโลก เครื่องดื่มตาช้าง ดุกดิกเพชรช็อปอาบน้ำตัดขนครบเครื่องเรื่องสุนัขพร้อมกับอีกหลากหลายบริการ ช่วงนี้ช่วงท่องเที่ยวทั่วไทยนะสัปดาห์นี้ผมได้มีโอกาสมาพักที่วรวีร์ รีสอร์ท แอนด์ สปาก็ได้มีโอกาสมาร่วมกิจกรรมทางน้ำคือล่องแก่งคนข้างๆผมคือน้องเฟิร์ส
คือบรรยากาศดีค่ะ
เอาบรรยากาศดีอ๋อน้องเฟิร์สมาที่วรวีร์ รีสอร์ท แอนด์ สปารู้สึกยังไงบ้างที่พัก
สนุกค่ะแล้วก็บรรยากาศ อะไรพวกนี้ก็ตอนออกไปก็สวย
ดีนะ
ดี
รีสอร์ทเขาเนี่ยติดลำธารมีสระว่ายน้ำ
ใช่
ชิลๆด้วยใช่ไหม
ใช่
วันนี้มากี่ท่าน
มาสามมาก็สามคนค่ะ
สามพี่พิงกับพี่สา你会讲国语哈？
我会讲国语的，
哦，为什么你会讲？
我是学国语。
เรียนภาษาจีนมาเหรอ
ใช่ค่ะ
โอ้แล้วต้องลงน้ำไหมเดี๋ยวเชิญชวนให้โดดลงน้ำด้วยนะมาขนาดนี้แล้วท่านผู้ชมฮะผมว่าเดี๋ยวเราไปติดตามชมดีกว่าว่าวันนี้ล่องแก่งเนี่ยที่ผมมาเนี่ยทริปนี้เนี่ยผมลงน้ำพร้อมแล้วก็รับชมรับรองว่าวันนี้ฟินแน่นอนนะ ตั้งแต่ผมล่องมาเนี่ยทริปที่แล้วเนี่ยกับทริปนี้เนี่ยมันต่างกันจริงๆเพราะว่าทริปที่แล้วเนี่ยจะเห็นได้ว่าสองข้าง ริมแม่น้ำเนี่ยครับมันจะมีแต่รีสอร์ททริปนี้มาเนี่ยได้มาพักผ่อนจริงๆที่พักที่เราอยู่มันก็เงียบสงบ
ใช่
แล้วมาล่องเนี่ยเงียบไหม
เนี่ย
เงียบมากเลยนะมันแบบแทบไม่มีคนเลยอ่ะเดี๋ยวไปเรื่อยๆครับท่านผู้ชม ปกติมาชมแล้วก็สามารถดูนกได้เพราะนกมีหลายนกหลายสายพันธุ์กิจกรรมของทางรีสอร์ทนะครับวรวีรีสอร์ทนี่ก็ยังมีทั้งขี่รถ เอ ที วี แล้วก็ บี บี กันชมบรรยากาศเต็มๆดีกว่าว่ามันเงียบสงบสงัด ขนาดไหนบรรยากาศมัน มาแบบนั่งแล้วก็มาบรรยากาศมาแบบว่านั่งเรือทอดนะทอดใจนะ นี่เป็นอีกหนึ่งภารกิจที่เราต้อง ก้ม เพราะว่า มีเชือก โอ้โห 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 อีกหนึ่งรีสอร์ท อันนี้รีสอร์ทสายไทยแห่งรักฝั่งนู้นจะกางเต็นท์ครับท่านผู้ชม สวัสดีครับสวัสดีครับ สวัสดีครับเสื้อเขียว วันนี้เป็นช่วงวันหยุดยาวๆนะครับก็หยุดเรื่องในเทศกาลสงกรานต์คนจะเยอะนะเห็นไหมนี่ก็จะตรงนี้จะเป็นแบบคนที่มาเที่ยวแบบพักผ่อนจริงๆไม่ได้มีเสียงดังไม่ได้เปิดเพลง ถ่ายเต็มเลยขึ้นไม่ได้เลย เป็นไงครับ
เหนื่อย
ผมชอบไหม
ชอบนะคะ
เหรอให้กี่ดาวอ่ะ
ถ้าถ้ากิจกรรมนี้ให้ห้าดาว
ห้าดาวเลยครับว่าทีแรกตัดสินใจว่าไม่ลง
ใช่
แล้วพอลงแล้วรู้สึกยังไง
รู้สึก
โอเคว่าที่พี่ชวน
ดีดีใจดีใจที่ใช่
ดีใจป่ะ อ่าถ้าไม่ได้ลงนี่เสียใจ ท่านผู้ชมนะวันนี้ก็ได้นะน้องเฟิร์สมาเป็นคู่ในการท่องเที่ยวกิจกรรมดีๆจากวรวีรีสอร์ทแต่ไม่แน่นะผู้ชมนะอนาคตอาจจะชวนน้องเฟิร์สมาอยู่ในรายการผมก็ได้ดีไหมครับ
ถ้าว่างเนาะ
ถ้าว่างเนาะอ๋อแหมนึกว่าจะเป็นคู่ใจ ยังไม่ได้เลยเนาะอ่าขอบคุณมากครับน้องเฟิร์ส น้องเฟิร์สฮะบอกผู้ชมบ้านหน่อยว่ารู้สึกยังไงหลังจากที่แรกๆกูก็ว่ากล้าจะไม่ลงตัดสินใจโดดลงมาเลย
ถ้าเราไม่ลงก็คงจะน่าเสียใจเนาะไหนๆก็มาแล้ว แล้วครั้งหน้าจะว่างมาเมื่อไหร่ก็ไม่รู้เหมือนกันสนุกดีค่ะสนุกตอนแรกก็เห็นว่าเพิ่งฝนตกนะคะน้ำมันไหลแรงอะไรอย่างนี้แต่ว่าเราก็
ไม่รู้ สนุกไหมสนุกไหม อืม
ทางเรือเขาก็ดูแลเราดีเนาะเขาคอย save เราตลอด
ต้องขอบคุณนะครับน้องเฟิร์สมากขอบคุณครับขอบคุณครับที่ได้มีโอกาสแหมเขาเรียกว่าอะไรเจอกันโดยบังเอิญนะครับแล้วมาร่วมทริปกันน้องเฟิร์สช่วยเชิญชวนหน่อยสำหรับใครที่ไม่เคยมาที่วรวีรีสอร์ทแล้วก็มาร่วมกิจกรรมทางน้ำแบบนี้ครับ
ก็สำหรับคนที่กำลังหาที่พักผ่อนเวลาว่างนะคะ แบบอยากได้ที่สงบสงบไร้คน แล้วก็มีกิจกรรมที่แบบ ครบครัน เชิญที่นี่เลยค่ะวรวี ที่พักสวยงามบรรยากาศร่มรื่น มากันนะคะ
กิจกรรมทางน้ำเพนบอลบีบีกันรวมไปถึง เอ ที วี นะเดี๋ยวพักสักครู่ฮะพบกันในช่วงของอร่อยอร่อยทั่วไทยนะครับพักสักครู่ครับ ช่วงอร่อยอร่อยทั่วไทยสนับสนุนโดย All New Isuzu D-Max พลานุภาพพลิกโลก เครื่องดื่มตาช้าง มาพบกันในช่วงของอร่อยอร่อยทั่วไทยวันนี้มาที่จังหวัดเพชรบุรีได้ไปล่องแก่งอยู่บนเรือยางล่องไปเรื่อยๆตามน้ำต้องหลบโขดหินโขดไม้เสียพละกำลังไปมากเลยต้องหาของอร่อยอร่อยทานแก่งกระจานแล้วถ้าไม่มาถึงร้านนี้เหมือนมาไม่ถึงนะครับข้างๆผมนี่คือเจ้าของร้านนะครับตัวจริงเสียงจริงหนุ่มไฟแรงแซงทางโค้งสวัสดีครับก็คือน้องหนุ่ยเจ้าของร้านนะครับทายาทรุ่นที่สองแล้วนะครับผมร้านของน้องหนุ่ยเนี่ยขายอาหารในอาหารไทยรสจัด
ส่วนใหญ่เป็นอาหารไทย
ขึ้นชื่อเมนูของทางร้านคือ
เป็นทอดมันเนื้อปลาฉลาด
ทอดมันเนื้อปลาฉลาก
ต้องขูดเอาเนื้อปลาเนี่ยมาใช้ในการผสมกับพริกแกงแล้วก็เครื่องเทศ
นี่เมนูนี้หนุบเหนียวนุ่มนะแต่ไม่เหนียวนี่
<laughs>
ลองก็ติดใจเลยรีวิวราคาเมนูนี้เท่าไหร่ครับ
จานนี้อยู่ที่ประมาณราคาหนึ่งร้อยห้าสิบบาทครับ
ร้อยห้าสิบบาท
ร้อย
อร่อยต้องบอกต่ออืมต่อไปจานเด็ดจานไหนฮะ
นี่คือปลานิลเขื่อนทอดน้ำปลา
ปลานิลเกลื่อนทอดน้ำปลาต้องทานคู่กับอะไรฮะ
ต้องทานคู่กับน้ำจิ้มนี้เลยครับเป็นสูตรเด็ดของทางร้านนะฮะ
ถ้วยนี้คือน้ำจิ้ม
เป็นพริกน้ำปลาครับ
พริกน้ำปลาถ้วยนี้
อันนี้เป็นซีฟู้ด
ซีฟู้ดสนราคาเบาๆกระเป๋าไม่แพงเท่าไหร่
ตัวนี้ราคาไม่เกินสามร้อยห้าสิบบาทครับ
ไม่เกินสามร้อยห้าสิบบาท
ใช่ครับ
มันหอมหวานน้ำจิ้มอร่อยมากไม่เผ็ดจนเกินไปนะน้ำมะนาว
มะนาวมะนาวน้ำปลารากผักชีหอมแดงใช่ครับ
หอมแดง อื มสามร้อยห้าสิบบาทถือว่าไม่แพงเลยถูกปากถูกใจถูกกระเป๋าต่อไปเมนูไหนดีครับ
ครับผม อันนี้ขอนำเสนอเลยอันนี้คือกุ้งแม่น้ำกุ้งเขื่อนแล้วแท้ๆเลยครับ
กุ้ง เหรอในนี้เลยป่ะ
ใช่ครับในนี้เลยครับ
อันนี้ต้องใช้มือนะส่วนราคายังไงฮะเนี่ย
จานนี้อยู่ที่กิโลละเก้าร้อยห้าสิบบาท
เก้าร้อยห้าสิบบาท
เก้าสิบบาทแค่นั้นครับไม่ถึงพันบาท
แน่นอนจริงๆสดสดแน่นอนเก้าร้อยบาทกี่ตัวเนี่ย
ห้าตัวครับ
ห้าตัวมีทุกวันไหม
ทุกวันครับมีทุกวันใช่ครับ
ทุกวันเลย ต้องสั่งทุกโต๊ะ
ส่วนใหญ่ครับส่วนใหญ่ใช่ครับ
ส่วนใหญ่นะ เก้าร้อยบาทร้านที่เปิดมาก็อุ้ยรวมสี่สิบปีแล้วนะแม่อร่อยจริงอยู่ไม่ได้ถึงวันนี้หรอกอืมต่อไปเมนูไหนดีฮะ
อันนี้ครับเป็นปลาบึกผัดชาครับ
ปลาบึกผัดชา รสชาติพิเศษยังไง
มันแต่ไม่เลี่ยน เผ็ดหอมหวานมันเค็มลองทานดูก่อนครับ
กัดเนื้อในเนื้อเลยอ่ะ
จานนี้ไม่ถึงครับ
ไม่ถึงด้วยเหรอ
ไม่ถึงสองร้อยครับหนึ่งร้อยแปดสิบบาท
ร้อยแปดสิบบาท
ครับผม
อ้าวแน่นอนเพราะที่นี่เราถึงแหล่งเลยนอกจากเมนูบนโต๊ะแล้วยังมีอะไรอร่อยๆบ้างที่นี่
ก็จะมีเป็นปลาบู่นึ่งซีอิ๊วที่นี่เราก็เป็นเมนูแนะนำเหมือนกันใช่ครับแล้วก็จะเป็นพวกแกงเขียวหวานเนื้อปลาฉลาดเนื้อปลาฉลาดอย่างที่ทำทอดมันนะครับ
อ่า เนอะ
เราไปแกงเขียวหวานก็อร่อย
อร่อยจนต้องบอกต่อท่านผู้ชมฮะร้านคุณหนุ่ยนี่อยู่ตรงไหนฮะ
ร้านของเราอยู่ก่อนถึงอุทยานแห่งชาติแก่งกระจานครับ
ร้านเปิดและปิดกี่โมงฮะ
ร้านของเราเปิดตั้งแต่แปดโมงเช้าถึงสองทุ่มครับ
ไม่มีวันหยุด เชิญชวนหน่อยฮะใครที่มาที่แก่งกระจานแล้วยังไม่เคยได้ลองร้านคุณเลย
เรียนเชิญครับลูกค้าสนใจอาหารที่เป็นประเภทปลาน้ำจืดที่นี่ร้านเราไม่ทำให้ผิดหวังแน่นอนครับแล้วถ้าบอกว่ามาดูจากรายการนี้ด้วย
อืม ยอด พูด ฮะ
เดี๋ยวผมลดให้อีก
ลดไปอีกเอาใจไปด้วยท่านผู้ชมฮะผมบอกว่าร้านนี้รสชาตินั้นโอ้โหกลมกล่อมจริงๆลองมาที่แก่งกระจานแล้วลองดูพิมพ์มาเร็วร้านบ้านริมแก่งติดต่อได้ที่เบอร์อะไรครับ
ศูนย์ หก หนึ่ง แปด เก้า หก ห้า เก้า สาม เก้า นะครับ
วันนี้ขอบคุณนะครับคุณหนุ่ยมากขอบคุณครับ
ขอบคุณครับผมขอบคุณครับ
รายการเดินทางมาถึงท้ายช่วงของรายการถ้าร้านไหนดูแล้วอยากให้ทางรายการไปรีวิวร้านท่านไปเช็คอินไปปักหมุดร้านท่านนะ add ไลน์มาตามข้างล่างถ้าดูรายการแล้วชอบรายการกด subscribe นะครับแล้วกดติดตามกดกระดิ่งท่านจะพบกับสาระดีๆเกี่ยวกับเรื่องของ การท่องเที่ยวรวมไปถึงร้านอาหารอร่อยๆสำหรับนี้นะครับผมคุณหนุ่ยและทีมงานขอกล่าวคำว่านอนหลับฝันดีกุ๊ดไนท์ราตรีสวัสดิ์สวัสดีครับ